สวัสดีครับ พบกับชิวชิวไบเกอร์ครับวันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งคอสมอส อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็นโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บนเนินเขา เตี้ยๆนะครับ ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่นะครับ คอสมอสเริ่มเบ่งบานแล้ว